เรื่องของเกษตรกรท่านหนึ่งครับที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาที่น้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับตามนโยบายของกระทรวงเกษตรด้วยทำให้เกษตรกรนั้นสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้อย่างมีความสุขติดตามจากรายงานกันเลยครับ
ค่ะ
ต้นดาวเรืองในแปลงขนาดหนึ่งไร่ของคุณเกรียงไกรสร้อยตะคุเกษตรกรตำบลตูมอำเภอปักธงชัยนครราชสีมาเริ่มผลิบานอีกสิบห้าวันจะตัดขายได้คุณเกรียงไกรกล่าวว่าอายุเก็บเกี่ยวของดาวเรืองประมาณหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งคาดว่าจะทำรายได้ให้ประมาณ ห้าหมื่น บาท คุณเกรียงไกรเคยทำนาอย่างเดียวปีหนึ่งก็มีรายได้เพียงครั้งเดียวจากการขายข้าวขณะที่ราคาข้าวก็ตกต่ำลงทุกปี ได้เห็นในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงทำเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นตัวอย่างคิดว่าที่ดินตนเองมีสิบไร่น่าจะทำได้จึงศึกษาเรื่อยมาล่าสุดสมัครเข้าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อทำอย่างจริงจัง
ก็เห็นท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสอนให้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ครับ มานานเนาะ แล้วก็ เห็นคนที่เขาทำเป็นตัวอย่างที่เราไปเรียนรู้ไปศึกษาดูงานเขา แล้วเรามีที่ดินมี ที่เหมาะสำหรับที่จะทำได้ก็เลยเลยเริ่มทำก็คิดว่าดีกว่าการทำนาก็คือจะมีรายได้เสริมตลอดนะครับมันจะมีเกิดการหมุนเวียนเพราะว่าเราเราไม่ปลูกพืชอย่างเดียวเราเราจะปลูกพืชผสมผสาน
คุณเกรียงไกรได้ฝึกอบรมที่ศูนย์สาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอปักธงชัย ขณะนี้ได้ปลูกผักหวานป่าไปแล้วอีกทั้งเตรียมปลูกผักปลูกมะพร้าวน้ำหอมหม่อนนอกจากนี้ยังคิดจะเลี้ยงแพะเลี้ยงปลาเพื่อให้มีรายได้ทั้งรายวันรายเดือนและรายปี ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่แปดกล่าวว่าได้ทำระบบส่งน้ำทางท่อเข้ามาให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจึงมั่นใจได้ว่าจะมีน้ำเลี้ยงพืชผลตลอดแม้ในหน้าแล้งจนมีเกษตรกรอีกจำนวนมากเข้ามาติดต่ออบต.ตูมเข้าขอร่วมโครงการซึ่งพร้อมจะส่งน้ำมาให้
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับไอโครงการนี้เป็นโครงการสถานีสูบน้ำเนี่ยระบบท่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเองเนี่ยแรงดันของท่อเนี่ยถ้าเกิดเราจัดรอบเวรไปก็สามารถจะขยายพื้นที่ได้นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยที่เราเริ่มต้นด้วยพันไร่ตรงนี้นะหนึ่งก็เนื่องจากเเราเนี่ยควบคุมงบประมาณด้วยนะครับอันที่สองเนี่ยเรากำลังบอกว่ามันเป็นโครงการนำร่องของโครงการ AgriMap นะครับตรงนี้เราก็เลยใช้พื้นที่เริ่มต้นเพียงพันไร่นะครับขณะที่เรามาทำครั้งแรกๆเนี่ยนะครับประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะวางท่อเหมือนกันนะครับคือส่วนหนึ่งของการวางท่อเนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ในที่ดินของเกษตรกรบางท่านก็ไม่ยอมบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดส่วนของพันไร่มาก่อนแต่หลังจากเราได้ดำเนินการมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาได้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับโดยกระทรวงเกษตรได้สนับสนุนจริงจังนะครับลงมาทั้งทีมเกษตรนะครับทั้งทีมชลประทานมาทำงานอย่างนี้มาเนี่ยก็ทำให้ ชาวบ้านที่ อยู่นอกเขตนะครับพยายามจะเข้ามาผนวกด้วย
เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทฤษฎีใหม่มี ยี่สิบ ราย รวมพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ สำนักงานชลประทานที่ แปด ได้ประสานหน่วยงานต่างๆ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาส่งเสริมชาวบ้านได้แก่ กรมพัฒนาที่ดินช่วยขุดสระ วิเคราะห์ธาตุอาหารในดิน พร้อมแนะนำว่าต้องปรับปรุงอย่างไรให้ดินสมบูรณ์ กรมประมงนำพันธุ์ปลามาให้ กรมปศุสัตว์ให้ยืมแม่พันธุ์วัวที่ตั้งท้องแล้วห้าตัวมาเลี้ยง เมื่อลูกวัวคลอดออกมาให้นำลูกวัวส่งคืนกรมปศุสัตว์ ซึ่งจะเป็นโครงการที่สร้างความมั่นคงทางรายได้ให้แก่เกษตรกรอำเภอปักธงชัยได้อย่างยั่งยืน มณภาสิริสมบูรณ์สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ